นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Ford Mustang Generation ที่ 4 ปีคริสตศักราช 1994 ถึง 2004 โฉมนี้ถือเป็นการปรับแต่งโฉมของ Ford Mustang ไปมากพอสมควร ภายใต้รหัส SN95 เป็นการดัดแปลงมาจากแพลตฟอร์มใหม่ Fox 4 ที่ออกแบบสำหรับรถขับหลังโดยเฉพาะ เครื่องยนต์พื้นฐานใช้เป็นขนาด 3.8 ลิตร V6 145 แรงม้า ในปีคริสตศักราช 1994 ถึง 1995 ก่อนจะจูนมาใหม่ให้เป็น 150 แรงม้า ในปีคริสตศักราช 1996 ถึง 1998 จับคู่กับเกียร์ธรรมดาทั้ง 5 สปีด และอัตโนมัติ 4 สปีด ส่วนเครื่องยนต์ 5.0 ลิตร V8 ก็ถูกยุติการผลิตไปในช่วงนี้อีกครั้ง แทนที่ด้วยเครื่องยนต์ 4.6 ลิตร SOHC V8 215 แรงม้า ช่วงปีคริสตศักราช 1996 ในรุ่น Mustang GT และขยับเป็น 225 แรงม้า ในปีคริสตศักราช 1998 Ford Mustang ในปีคริสตศักราช 1999 มีการปรับปรุงการตกแต่งภายนอกอีกครั้งหลายอย่าง อีกทั้งรูปทรงที่ดูมีความคมชัดมากขึ้น ซุ้มล้อมีขนาดใหญ่ขึ้น ตัวถังมีมุมเหลี่ยมมากกว่าเดิม ทำให้ภาพรวมรถดูดุดันมากขึ้น ส่วนเครื่องยนต์นั้นถึงแม้จะเป็นตัวเดิม แต่มีการปรับจูนใหม่ ให้มีความแรงเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมาตรฐาน 3.8 ลิตร V6 ถูกจูนใหม่ให้เพิ่มกำลังเป็น 190 แรงม้า 4.6 ลิตร V8 ขยับเป็น 260 แรงม้า และเมื่อถึงปีค.ศ. 2001 เครื่องยนต์ 3.8 ลิตร V6 ขยับเป็นความแรง 193 แรงม้า จนมาถึงปี 2004 ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องมาตรฐานใหม่ให้เป็น 3.9 ลิตรแทน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่